โรงเรียนมาลีวิทยานนทบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ คุณครูผู้สอนทีโชคครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์อีกครั้ง พบกับทีโชคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายวิชาภาษาอังกฤษ หน่วยการเรียนรู้ที่ หก ในเรื่องของ I do my homework at seven thirty p m สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้จะเป็นอะไรนั้น เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เป็นในเรื่องของไวยากรณ์นะครับ หรือ grammar นะครับ ในเนื้อหานะครับเขาก็จะให้เราเรียนเกี่ยวกับ at in บวก time นะครับ at นะครับเราจะใช้บอกจุดของเวลานะครับ อย่างเช่น at nine o'clock at ten thirty นะครับ ส่วน in นะครับใช้บอกช่วงเวลา เช่น in the morning in the afternoon เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ What time do you do your homework? คุณทำการบ้านเวลาไหน I do my homework at seven thirty p m ฉันทำการบ้านเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับ นักเรียนสังเกต at นะครับ เราจะบอกอะไรครับ บอกจุดของเวลานะครับ ตัวอย่างที่ สอง นะครับ When does Jenny clean her room? เจนนี่ทำความสะอาดห้องเมื่อไหร่ She cleans her room in the afternoon. เจนนี่ก็ทำความสะอาดห้องตอนไหนครับ ตอนบ่ายนะครับ นักเรียนสังเกตคำว่า in the afternoon นะครับ in นะครับจะอยู่หน้า the afternoon นะครับ เพราะว่าเราใช้บอกอะไรครับ ใช้บอกช่วงเวลานั่นเองครับ ต่อมาครับนักเรียนมาดูรูปประโยคนะครับว่าเราควรเติม at หรือ in นะครับ ตัวอย่างแรกเลยนะครับ ข้อที่ หนึ่ง I have breakfast at eight ten a m สาเหตุที่เราเติม at นะครับ เพราะว่าในประโยคนะครับมี eight ten a m ซึ่งระบุเวลานะครับ ข้อที่ หนึ่ง แปลว่า ฉันรับประทานอาหารเช้าตอน แปดนาฬิกาสิบ นาที ข้อที่ สอง ครับ Marie goes jogging จุดจุด ten fifteen a m ข้อนี้ควรเป็น in หรือ at ครับ ใช่แล้วครับ เราควรเติม at นะครับ เพราะมี ten fifteen a m ซึ่งระบุเวลานะครับ ข้อ สอง แปลว่า มารีไปวิ่งออกกำลังกายตอน สิบ นาฬิกา สิบห้า นาทีนะครับ ข้อ สาม Mark does his homework จุดจุด the morning นักเรียนคิดว่าข้อนี้เติม in หรือ at ครับ ใช่แล้วครับ เราควรเติม in นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะมีคำว่า the morning นะครับ ข้อ สาม แปลว่า Mark ได้ทำการบ้านในตอนเช้า ข้อ สี่ ครับ My mother and I go shopping จุดจุด two thirty p m ข้อนี้เราเติม at นะครับ เพราะว่ามีอะไร มี two thirty p m นะครับ at ใช้บอกจุดของเวลานะครับ ข้อ สี่ แปลว่า แม่ของฉันและฉันไปช้อปปิ้งตอนบ่ายสองสามสิบนาทีนะครับ ข้อ ห้า นะครับ Jane reads book จุดจุด the afternoon นักเรียนคิดว่าข้อนี้ควรเป็น in หรือ at ครับ ใช่แล้วครับ นักเรียนสังเกตที่ the afternoon ได้เลย เราควรเติม in นะครับ เพราะว่าใช้บอกอะไรครับ ใช้บอกช่วงเวลานะครับ ข้อที่ ห้า แปลว่า เจนอ่านหนังสือในช่วงบ่ายนะครับ ข้อที่ หก นะครับ They go to bed จุดจุด nine twenty p m แน่นอนครับ มีคำว่า nine twenty ข้อนี้ควรเติม at นะครับ ใช้บอกจุดของเวลานะครับ ข้อ หก แปลว่า พวกเขานอนนะครับ นักเรียนจำได้ไหมครับว่า go to bed แปลว่าเข้านอนนะครับ พวกเขาเข้านอนในเวลา สามทุ่มยี่สิบ นาทีนั่นเองครับ ข้อที่ เจ็ด Tom walks his dog จุดจุด the evening มีคำว่า the evening แน่นอนนะครับ ใช้บอกช่วงเวลานะครับ ควรเป็นอะไรครับ ใช่แล้วครับ ควรเป็น in นะครับ ใช้บอกช่วงเวลานะครับ ข้อ เจ็ด แปลว่า ทอม ทอมเดินเล่นกับใครครับ กับสุนัขของเขานะครับ his dog ในตอนไหนเอ่ย in the evening ในตอนเย็นนะครับ ข้อที่ แปด They play football จุดจุด five forty-five p m นักเรียนคิดว่าข้อนี้ควรเป็น in หรือ at ครับ ใช่แล้วครับ เราควรเติม at นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใช้บอกจุดของเวลานั่นเองครับ ข้อ แปด แปลว่าพวกเขาเล่นกีฬาฟุตบอลในตอน ห้าโมงสี่สิบห้า นาทีนะครับ ข้อ เก้า Mook and Dave study English จุดจุด eleven fifteen a m แน่นอนครับ มีคำว่า eleven fifteen ระบุเวลาอย่างชัดเจนนะครับ เราควรใช้อะไรครับ ใช้ at นะครับ ข้อ เก้า แปลว่า มุกและเดฟ เรียนวิชาภาษาอังกฤษในตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้า นาทีนะครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ สิบ นะครับ We study English จุดจุด three thirty p m three thirty p m. ระบุอะไรครับ ระบุเวลาอย่างชัดเจนเลยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ควรเติม at นะครับ ข้อ สิบ แปลว่า พวกเราศึกษาหรือเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ในตอนบ่ายสามสามสิบนั่นเองครับ ในสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะครับ Teacher มีกิจกรรมสำหรับนักเรียนนะครับ Teacher ก็จะให้นักเรียนนะครับ เติมช่วงเวลาหรือกิจวัตรประจำวันของนักเรียนนะครับ อย่างเช่น get up นะครับ ตื่นนอน นักเรียนตื่นนอนตอนไหนครับ take a shower นะครับ อาบน้ำตอนไหน have breakfast ทานอาหารเช้าเวลาไหนครับ do homework เวลาไหน read a book เวลาไหน go to bed เวลาไหน และที่สำคัญนะครับ นักเรียนเขียนเป็น sentence ด้วยนะครับ อย่างเช่น get up นะครับ เวลา หกนาฬิกานะครับ คือ หกโมงเช้าใช่ไหมครับ เราสามารถเขียนเป็นประโยคได้คือ I get up at six a m นะครับ ก่อนส่งการบ้านนะครับ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ Teacher จะได้ตรวจงานให้นักเรียนได้อย่างถูกต้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ